วันนี้นะครับเรามาอยู่ใน ห้องผ่าตัด เดี๋ยวหมอนิวเนี่ยจะพาทุกคนไปชมห้องผ่าตัดกันนะครับว่าบรรยากาศเป็นยังไงกันบ้างนะ
ตอนนี้ก็กำลังจะไปซื้อเสบียงค่ะ ระหว่างที่ เอ้าอะไรอะขำอะไรอะถือไปเลย อ้าว แล้วถ้าเกิดว่าเราแบบอยากเห็นหน้าตัวเองแล้วเราแบบ ต้อง
ก็นี่ไงก็ดู
<laughs> ค่ะตอนนี้นะคะ ไม่ได้อยู่ที่กองค่ะ แล้วเราจะบอกเขาทำไมคุยเลยเหรอ
พูดไปเลย
ตอนนี้ก็กำลังจะไปซื้อเสบียงค่ะ ระหว่างที่ เอ้าอะไรอะขำอะไรอะถือไปเลย
วันนี้หมอนิวกับหมอฝนนะกำลังจะเดินไปที่ นี่ชื่อร้านอะไรนะ
เราว่าคลิปนี้เขาจะไม่ได้อะไรจากเรา เราก็จะไม่ได้ใช้
ไม่คาดหวังอะไร เราก็ไม่ติดลิฟต์นะคะ วันนี้นะครับเรามาอยู่ใน ห้องผ่าตัด เดี๋ยวหมอนิวเนี่ยจะพาทุกคนไปชมห้องผ่าตัดกันนะครับว่าบรรยากาศเป็นยังไงกันบ้างนะ ไปกันเลย สวัสดีครับคุณหมอแซมบรรยากาศวันนี้เป็นไงบ้างครับ
วันนี้ง่วงมาก
<laughs> วันนี้ซีนผ่ายากไหมครับหมอแซม
ยากสุดๆยากมาก
วันนี้ผ่าอะไรครับ
ผ่าหัวใจรัวๆ
หัวใจเด็กด้วย
เห็นว่าอาจารย์ยืนอยู่เนาะเด็กๆยืนอยู่ตรงนู้นหมดแล้ว มายืนอยู่ในที่ปุ๊บ อเด็กอเลสครับ ตัดเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะคัดก่อน หลังจากคัดเสร็จปุ๊บมันจะเข้าซีน34สมมติว่าทุกอย่างครูเปิดไว้แล้วแผลครูเปิดไว้แล้ว
แล้วก็ของนี่แล้วก็คัดแค่ของนี่
ครับ
โอเค เมื่อกี้เราก็เพิ่งถ่ายซีนผ่าตัดของ เคสหัวใจเล็กที่เป็น
Ectopia cordis จริงเหรอ
นั่นแหละค่ะ อย่างที่พัตเตอร์บอกนะคะ ซึ่งเราไม่ได้ผ่าเราไปยืนดูค่ะ
ใช่ แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนเข้าไปชมห้องผ่าตัดกันนะครับว่ามันจะตึงเครียดขนาดไหน
เพราะว่า
แต่อย่างไรก็ตามนะครับถึงเขาจะเครียดกันขนาดไหนก็ช่างเราก็
นี่คือบรรยากาศการถ่ายทำนะคะ
พี่โดมาเลยจ้ะ
คุณหมอมือหนึ่งนะคะ พี่น็อตเหนื่อยยัง พี่น็อตคะ say hi ค่ะฮัลโหล
สวัสดีครับ
นี่นะคะ คุณหมอของเราในวันนี้
เคส ectopia นะไอ้เคส ectopia cordis นะครับ เป็นเคสที่ผู้ป่วยจะมี หัวใจ เขาเรียกว่ายังไงว่าหัวใจไม่ได้อยู่ข้างใน มันก็จะเต้นอยู่ตรงเนี้ย ใช่
ถือว่าเป็นเคสที่แบบหาได้ยาก
หาได้ยากมากๆ และการผ่าตัดก็เป็นไปได้อย่างยากลำบากมากๆเคสนี้เลยเป็นเคสที่สำคัญมากๆ และเป็นเคสที่ท้าทายคุณหมอตลอดกาลมากๆ ใช่ไหมครับ
ต้องครับ And action กำลังทำหัตถการอยู่นะครับ ตลอดการทำท่าว่ากำลังใส่หัวใจเด็กเข้าไปในทรวงอก
บรรยากาศเป็นยังไงครับ
บรรยากาศโชคเลือด เหมือนจริงไหมเหมือนจริงไหม
เหมือนจริงมาก
จะเต้นด้วยนะ ก็คือจริง อันนี้ก็คือของจริงตอนนี้
น่ากลัวไปแล้ว
ดีที่เลยชั้นติดศูนย์ครับ
เฮีย พร้อมครับ
ครับ